โอเคนะครับ อันนี้คือต่อจาก Ep3 นะครับ จาก Ep3 ผมต่อไม้มาตรงนี้นะ โอเค แล้วผมก็ได้ค้อนมา ผมต้องไปประตูชมพู ไม่ใช่สิ ไปประตูแดง ใช่ จำได้ ผมจำได้ ประตูแดงอยู่ไหนฟ้า นี่ไงประตูแดง ต้องมาแน่ๆ ต้องมาแน่ๆ ผมคาดไม่ผิดเลย ผมคาดไม่ผิดเลย ต้องให้เดินมาตรงนี้ แล้วก็ต้องเดินไป ลูกีตาลกะดิ ลูลูลีตากะตา ให้เดินมาตรงนี้ เอ๊ะ แล้วผมมาถูก เราต้องให้มันเดินผ่าน ฮันแน่ เฮ้ย โอเคนะครับทุกคน ผมได้ช้อนมาแล้ว ก็ทุบแล้วผมได้ไปตัวสีชมพู ผมจำได้นะ สีชมพูมันจะอยู่ตรงแถวนั้น เพื่อน <laughs> เพื่อน เพื่อนโดนแน่ๆ เอาเพื่อนจุก เอาเพื่อนตายหรือเปล่า เพื่อนเราหลบได้ปะ Fast fucking ว้าย อูเว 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 เดี๋ยว ใช่ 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 ประตูชมพูอยู่ข้างหน้า ไป ไปเร็ว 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 เร็ว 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 ผมได้กุญแจ ผมเหมือนจะจำได้นะ ไอ้ที่ปากัวอันแรก ไขควงปะ เฮ้ย ไขควงแน่ ไขควง ใช่ ไขควง ตรงไขควงนะทุกคน ชิบหายมาแล้ว เพื่อนมา แหม ชิบหายหมดแล้ว ขอโทษนะครับ ขออภัยที่พูดคำหยาบ ตบปากตัวเองกัน ดีไหม โอ้ยผมก็ต้องเดินมาโซนปลอดภัยอีกแล้ว โอ้ยมันเป็นการ เอ้ยจะจบแล้วนะครับ เพื่อเป็นการกด ถ้าเป็นการเป็นกำลังใจให้ผม ในการ ทำคลิปต่อไปและ การ จะจบคลิปนี้ด้วย EP 4 นะครับ EP สุดท้าย นะครับ EP 4 น่าจะ ไม่นานนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ มือสั่นว้า จะจบครั้งแรกนะครับเนี่ย ผมจะจบแล้วนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วิวิวิเก็บตกแล้ว วิ จุ๊บเอ้าคนกดผิดอ่ะ ไม่ได้มองผมไม่ได้มอง ปุ่มกดอ่ะ ชึบ ชึบ ไม่ ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ ไม่นะไม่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 เราต้องผ่าน อย่าค้างอย่ากระตุกเด็ดขาด ทำไมแกต้องกระตุกด้วยเวลาฉันจะผ่าน โอ้ทุกคนมันไม่ใช่อ่ะ ทุกคนช่วยคิดหน่อยมันอยู่ประตูไหนวะ อยู่ประตูไหนอ่ะทุกคนช่วยคิดหน่อย ประตูไหนวะ อยู่ประตูไหนอ่ะ ขอเวลาคิดแป๊บนึงนะทุกคน คิดไม่ออก ออบบี้ไอ ออบบี้ เอ คิดดีๆเพื่อน ใช่ประตูสีชานปะทุกคน ใช่ไหม เฮ้ยผมไม่แน่ใจผมต้องลองไปก่อน ผมไม่แน่ใจนะ ต้องลองไปดูก่อนนะ ไม่ไปไม่ลองไม่รู้แล้ว ไม่งั้นมันก็ไม่ผ่านแล้วทุกคนนะ โอ้ย ผมคิดไม่ออกเลยจะบอกทำไมแล้วผมจะบอกอะไรให้ผมจะบอกอะไร <gasps> อ๋อ hell no วะ คิดได้ออกคิดได้ออก สีมิ้นประตูสีมิ้น ผมลืมแล้วอ่ะประตูสีมิ้นมันไปตรงไหนวะ ทำไมมันต้องมาเดินวนตรงนี้ด้วยเนี่ยผมไม่เข้าใจ อุ้ย ผมจะออกไงเนี่ย อยู่ดีๆเขาก็หาย ผมต้องเดินหาดูนะเอาจริง ถ้าไม่ดูก็คือจบเลย ต้องเดินดูเอาอย่างเดียว ประตูสีชานอยู่ไหนวะแล้วเดินวนมาที่เดิมไง เฮ้ยใช่ เฮ้ยไม่ใช่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะครับทุกคนเอาแล้ว โอ้ทุกคน ลืมแล้วลืมแล้วเนี่ยลืมแล้ว หาไม่เจอ ไม่ใช่นี่ประตูสีส้ม กุญแจ กุญแจ เหมือนจะอยู่ตรงไหนเอ่ย ประตูสีน้ำเงินเราก็เปิดไปแล้ว สีม่วงล่ะ ไม่ใช่ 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 โอ้โห โอ้โห เกือบตาย โอเค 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันเอาเข้าแล้ว มันมาแล้วนะ จุ๊บ นี่ไง แล้วผมเข้าทัน เอ้า เพื่อน หลบตรงนั้นก็ไม่บอก โง่ เร็วเร็วเร็วเพื่อน ช่วยหาประตูหน่อย อยู่ไหนวะ เอ๊ะ เดินมาตรงนี้ อ๋อ ชึบ เอ้ย มันอยู่ไหนอะ ประตูสีฟ้ามิ้นท์แน่แหละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฟ้ามิ้นท์มันเปิดในสีเหลือง ไม่ใช่ เปิดในสีอะไรวะ สีแดงมั้ง โอเคนะครับทุกคน ก็ ทุกคนเห็นไหม เห็นตะกี้ไหม เห็นตะกี้ไหม ผมขี้เกียจเล่นแล้วอะทุกคน โอ้ เล่นมาตั้งนานก็ตายอีกละ เฮ้ย ครั้งที่ 3 โอ้ย เบื่อแล้วทุกคน ขี้เกียจเล่นแล้ว โอเค ก็มีประมาณนี้นะ ใครจะเปิดกุญแจก็ไปหาเอาเองนะ เพราะผมหาไม่เจอ แล้วผมก็โดนฆ่าตาย โอเคนะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ